ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทั้งหลาย มื้อนี้เสน่ห์มาแล้วเฮือบัวหลวงมาแล้ว ที่พาพี่พาน้องไปเบิ่งทางไปนา ไปลกกาพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าทางไปนาของบ้านของบัวหลวงน้องบัวหลวงมาแล้วนี่สิเป็นแนวใด สิสะดวกสบายห้าใดพี่น้องมาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเด้อไปว่าแล้วก็เดินทางพี่น้อง ว่าแล้วก็ไปพี่น้องเดินทาง ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนพี่น้อง ใบไม้ใบหญ้ากำลังขึ้นข้างทางเขียวสูงพุ่มสวัยพี่น้องเอ้ย เป็นไดพี่น้องทางไปให้ไปหน้าของบ้านของยายบัวหลวงมาแล้วนี่สะดวกสบายบ่พี่น้อง ทางไปนาในชนบทของประเทศไทยนะพี่น้องเด้อเนี่ย ทางไปให้ไปนา สองข้างทางเพื่อก็สร้างเฮือนสร้างซานไว้แหละพี่น้องเอ้ย สมัยแต่ก่อนยังบ่ทันได้มีเฮือนมีซานอยู่พี่น้องยังเป็นป่าไม้อยู่ เดี๋ยวนี้เพิ่นขยับขยายออกมาแล้วพี่น้องเพราะว่าที่มันแคบขึ้นแคบขึ้นแล้วก็ ขยายออกมา พวกเฮือนพวกซานอยู่ คุมื้อนี่ ส่วนมากเพิ่นสิเทคอนกรีตทั่วบ่ได้ล่ะพี่น้อง ยังก็ยังส่วนน้อยนะพี่น้องนะ นี่ครับผมนี่ก็ไถนาพี่น้อง นี่ก็ไถนากำลังสิดำนาพี่น้องถึงเวลาเอาโซ่โซ่ ลูกชายคาดนาให้แม่ถ้า ดำนาพี่น้อง มาแล้วก็จอดปั่นพี่ปั่นน้องเบิ่งก่อนเด้อ ขออนุญาตขออนุญาต ดูเบิ่งข้าเจ้าดำให้ดำนาพี่น้องถึกจังหวะเวลาดำนาพี่น้องเอ้ย ดำคนเดียวพ่อพี่น้องบ่ต้องจ้างคนเว้า ครับผมนี่นะครับผม ทางไปให้ไปหน้าของยายบัวหลวงมาแล้ว คนกำลังมาดำให้ดำนาพี่น้อง ถึกจังหวะพ้นมาดำนาพี่น้อง ฟ้าฝนลงสองมือสามมือน้ำเต็มให้เต็มขั้นพี่น้อง ครับผม นี่กำลังดำนาพี่น้อง กำลังดำนา ส่วนมากเพิ่นกระดำบ่หลายดอกพี่น้องดำน้อยคนส่วนน้อยดำ ส่วนมากเพิ่นสิว่านเอาเด้อพี่น้องเด้อส่วนมาก เพิ่นว่านเอาแล้วเบิดแล้วละ ดำก็ยังส่วนน้อย นี่ก็ดำเล็กดำน้อยเนี่ยพี่น้องนี่ ลูกชายเพิ่นคาดไว้ให้ แม่เพิ่นก็ดำ ดำคนเดียวกินคนเดียวเพิ่นเว้า คนอื่นห้ามกินน้ำแม่นบ่ดิ จ้าละน้อง แม่นไผบ่ดำบ่ให้กินแม่นบ่ <laughs> แม่นไผบ่ดำห้ามกินว่าซั่นเพิ่นเว้า กินคนเดียวดำคนเดียวว่าซั่น นี่แหละครับชีวิตชาวไร่ชาวนาเฮาพี่น้องเอ้ยเพิ่น ถึงเวลา โอ้เศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นเว้า ถึงยามไร่ยามนาพี่น้องนี่น้ำเต็มไร่เต็มคันพี่น้อง น้ำเต็มไร่เต็มคันฝนตก3 มื้อพี่3 มื้อ4 มื้อพี่น้อง น้ำอยู่โคกอยู่ป่าเต็ม นี่ลูกชายคาดนา แม่ดำ หลานสาวโยก้ามาให้ยาย ชีวิตชาวไร่ชาวนาแสนสุขแสนสบายสะดวกสบายคู่มือนี่พี่น้องเอ้ยบ่ต้องดิ้นรนปานใดพี่น้อง บ่คือสมัยโบราณสมัยโบราณโอ้ยทุกข์ยากหลายพี่น้อง หาข้าวหาน้ำกินก็ยากเดี๋ยวนี้ใครจักน้อยพี่น้อง สบายขึ้นหลายเดี๋ยวนี้ บ่ต้องดิ้นรนปานใดอยู่อย่างแบบพอเพียง อยู่แบบสบายสบาย เอาคลิปนี้กับผมสิพาเลาะเบิ่งทางอีกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าทางไปนาของ บัวหลวงมาแล้วสิเป็นยังไงต่อไปนี่สิเป็นทางดินแดงพี่น้องทางนี้เพิ่นพอได้เทอันคอนกรีตพี่น้อง ไปเดินทางพี่น้อง ทางนี้เพิ่นยังบ่ได้เทคอนกรีตนะพี่น้องนี่ ฮัน ลกแล้วล่ะบ่ ลกแล้วนะ บ่ พาพี่พาน้องไปเบิ่งคนลกกาพี่น้อง ทางไปนาทางนี้ยังบ่ได้เทพี่น้องคนงบประมาณเพิ่นบ่ได้ออกมาให้พี่น้อง สมัยผมเป็นเด็กน้อยนี่เป็นทางเกียนนะพี่น้องเด้อเนี่ย ไปให้ไปหน้าเนี่ยโอ้ยมันยากยากพี่น้องทางมันบ่ดีสมัยโบราณ สมัยตะกี้เนาะกับโบราณปานใดดอกครับผมราวๆวัง50 ปีนี่ละ ทางเส้นนี้เพิ่นยังบ่ทันได้เท ดินแดง ยังเป็นทางเกียนพี่น้องเอ้ยมันเลยไปยากมายาก ส่วนมากเพิ่นมาไฮ่มานาแล้วเพิ่นสินอนนาพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเที่ยวยากไปยากมายาก เพิ่นจะนอนนา ซุมื้อนี้บ่ได้นอนนาแล้วพี่น้องเอ้ย ทางมันสะดวกสบาย เพิ่นขึ้นรถไปไฮ่ไปนากลับไปกลับมาสบายแล้วพี่น้อง นี่ครับผม เฮือนซานลานซ่องก็อยู่โคกอยู่ป่าก็เริ่มออกมาหลายแล้วพี่น้อง เบิ่งรถพี่น้อง น้ำล้นไฮ่ล้นคันพี่น้องเอ้ย ฝนตก พี่น้อง น้ำล้นไฮ่ล้นคันพี่น้องเอ้ย ฝนตก 3 มื้อ 4 มื้อเนาะ นี่ครับผม ทางนี้เพิ่นเฮ็ดต้อนปลาพี่น้อง ยามปลาลงเพิ่นสิเอาแยงมาใส่อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ปลาซิว ปลาปาก ปลาขาว ปลาเข็งนี่แหละพี่น้อง รถพี่น้อง น้ำล้น ฝนดีมาแต่หัวปีขนาดพี่น้องเอ้ย ปีนี้ ฝนดีมาแต่หัวปีเนี่ยครับ เพิ่นส่วนมากนาโนนเนี่ยเพิ่นสิดำเอาเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากนาโนนเพิ่นสิดำเอา เพราะยังว่าแหละมันบ่ได้กิน มันบ่คือนาท่งเขาพี่น้อง นี่ครับผม ทางนี้ก็สวนบักนาวเขาพี่น้อง อันนี้สวนบักนาว ทางนี้ ปลูกผลไม้รากไม้เอาไว้อยู่ไว้กิน เหลือกินก็ขายพี่น้องเอ้ย ครับผม รถพี่น้อง น้ำล้นคันพี่น้องเอ้ย ผู้ไปทัดทาดน้ำ ไปเดินทางต่อพี่น้อง นี่แหละครับผม ไอ้ไฟฟ้าแรงสูงอยู่นี่ มาแต่พุ้นละครับผม มาแต่จังหวัดใดบุนี่ แล้วก็ข้ามไปนี่ อันนี้สิข้ามไปประเทศลาวเด้อพี่น้องเด้อ ไฟฟ้าแรงสูงตัวนี้ โอ้ ไฟฟ้าแรงสูงตัวนี้เพิ่นส่งมาแต่ฝั่งลาวพี่น้อง มาให้เมืองไทยใช้พี่น้อง ไฟฟ้าแรงสูงตัวนี้ เพราะว่าเมืองไทยเฮามันบ่มีอันเขื่อนเนาะ เพิ่นรับซื้อไฟนำฝั่งลาวพี่น้อง ครับผม นอนไฮ่นอนนาหลายเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาสะดวกสบายแล้ว เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่นาสบายเลยพี่น้อง บ่ต้องเข้าบ้าน เดี๋ยวนี้ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วก็เอางัวเอาควายเข้าอยู่นี่ก็นอนอยู่นี่เลย บ่องนี้เพิ่นปลูกข้าวพร้อมพี่น้องนี่ทางโน้นนี่ พอได้กิน เข้ามาทางนี้ก็สวนยางเพิ่นพี่น้อง แต่เก่านี่เป็นป่าไม้พี่น้อง เป็นป่าไม้เก็บเห็ดเก็บหอย เก็บเห็ดสารพัดเห็ด เดี๋ยวนี้บ่ได้เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนยางเบิดละ นี่ครับ บ่องเลี้ยงงัวเพิ่นพี่น้อง เพิ่นปล่อยอยู่นี่เลย อยู่โคกอยู่ป่านี่เลย เพิ่นลงทางใดเด้ นี่เด้ เข้าไปทางนี้บ่นี่ นี่ครับผม เพิ่นนอนอยู่นาบ่นี่ มาหลกกล้านี่พี่น้อง มาหลกกล้า จะพาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่ง ว่าเพิ่นหลกกล้าอยู่ไสพี่น้อง จักสิลงไปทางใดพี่น้อง ลงมาทางนี้บ่นี่